ที่ครูจะให้นักเรียนรู้จัก พานักเรียนไปรู้จักคือสัตว์ตัวขนาดใหญ่ทำมือทำมือใหญ่ๆสิพูดว่า big สิคะ big big รัชนก big ทำมือใหญ่ๆทำมือใหญ่ๆ big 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 มีช้างพูดตามครูช้าง elephant อ่ะ elephant ยีราฟ tiger ช้างตัวใหญ่ พูดพร้อมกัน Elephant is big.
Elephant is big.
พูดพร้อมกัน Elephant is big.
Elephant is big.
ครูบอกให้วางดินสอ ข้อที่สองยีราฟตัวใหญ่ Giraffe is big.
Giraffe is big.
พูดทุกคน ข้อที่สามเสือตัวใหญ่ Tiger is big.
Tiger is big.
นักเรียนรู้ไหมตัวใหญ่มากเลย คุณครูเคยไปนั่งหลังเสือถ่ายรูป เชื่อไหมเชื่อ เชื่อไหมเชื่อเสือตัวใหญ่ ไปนั่งถ่ายรูปที่สวนสัตว์นะคะ โอเค ตอนนี้นักเรียนลงมือเขียนได้เลยค่ะ เวลามาส่งครูอ่านหนึ่งประโยค